ไปถามใครๆประจงประใจมาอู้จะอี
ว่าแต่ผู้
สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดเธอว่างก็จะรีบไป
ผมแค่กลัวคุณจะเจอเจอคนร้ายที่มันจะทำร้ายเธอถ้าเป็นอย่างนั้นผมก็คงแล้วอย่าเพิ่งกลับไปดึกแล้วอันตรายไหมตอน
ทำไมเรียกเธอกับฉันแล้วทำไมทำไมเรียกมุกว่าอีมุกอะ
ไม่มีเรียกไม่เคยเรียกอีมุกน้องมุก
หรอ
อีมุกเป็นมอนเรียก
เอามอนเออมุกก็ได้ยินอีอะ
ก็จำได้แต่ว่า
จำได้นะ
อันที่สองไม่ได้
อะไรนะ
โยนอะโยนไม่ได้ห้าม
ก็ได้ก็ได้
เออคุณปรึกษากันใกล้ไปหน่อยไหมฮะ
ไม่ได้หรอกจริงๆโยนไปเลยครับ
อ้าว นี่คุณปรึกษากันเหมือนผมนึกว่าคุณจะเล่นเลยนะมีจับมือกันด้วยโยน โยนให้ออฟกับกันโดยจะเป็นกันเป็นคนเล่นหยิบวงแหวนแล้วเข้า
นี่เธอไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก็บ ความรู้สึกเก่งเกิน
Wanna be all I ever wanna be, yeah, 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 yeah. I wanna be all I ever wanna be, yeah, yeah. Is somebody saying
Once I was twenty years old. Soon we'll be thirty years old.
หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว
มีใส่ไม้แขวนด้วย นี่ไงนี่ไง เฮ้ย
มีเธอ แค่ฉันมีเธอฉันไม่เคยกลัวในวันเวลาดีอย่างนี้ ฉันขอเป็นแบบนี้ เมื่อไรก็ใช่เธอ
ตอบทุกคำถามของใจ
ใช่เธอ
คนเดียวที่ฉันมั่นใจ
ใช่เธ
เธอคือคนพิเศษไม่ต้องการพิสูจน์
ได้แต่หยุดใจตรงนี้
เมื่อไรก็ฉัน
อ่ะนิวเลือกกันไหนคะ
นวดนี้นวดนี้นวดนี้
ทำเรารักใส่ฉันเลยใส่รักไป ขอเอาหัวใจไปใส่
อันนี้
Alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami ng hinahanap mo. Param pam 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 param param pam.
เยอะโอ้ยเยอะไป
บอกเลยไปไม่เธอก็ไปหาแต่ขอฉันไปด้วยนะ
ลืมคิดเลยลืมคิด
โกหกโกหก
ข้อสองข้อสี่ข้อสี่ข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้อสี่ข้อสี่มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก่อนมีเมีย หลังมีเมีย
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลยในสายตา อย่าเอาแต่หึงไปเลยเมียจ๋า ต่อให้น่ารักก็ไม่มี เพราะเธอเท่านั้นที่ดีต่อใจ ไม่มีคนไหนที่จะเหมือนเธอ
ถูกใจให้ฟรีทำดีให้
One, two, three, four, uno, dos, tres. I know you want me, you know I want ya. I know you want me, you know I want ya.
ทีที่หนึ่งวาที ทีที่สองทีเด็ด ทีที่สามชื่อว่าทีโด ทีที่สี่ชื่อไมที ทีที่ห้าเมที ส่วนผมทีเล็กครับ
โอ้กูจะชอบมันจริงๆว่ะมันนี่มันแบบกลางแบบ
ชอบมันเหรอ
ไม่ชอบก็ได้จ้ะ ชอบมันมากก็ไปอยู่กับมัน
อ่ะฉันว่า
I'm a Trumpster motherfucker.
เขาถามว่าเป็นแฟนกันจริงๆหรือเปล่าคะ อยากจะได้ฟัง
ตอบสินิว
ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็เอ่อเราเนี่ย
เราคบกันมานานนะครับ
เจอกัน
ขับเบนซ์เหรอ
อะไรนะ
ขับเบนซ์เหรอ
เฮ้ย
ถอยรถใหม่เหรอ
เอามาจากไหน
เห็นในรูปใน story
story อะไร
story ที่หนูลงนาฬิกา อันเรือนเรือนที่หนูถ่ายในเบนซ์เบนซ์อะ
ที่อัพนาฬิกาดีวัน
อ๋อยืมเพื่อนมา
เป็นเพื่อน
ทั้งนาฬิกาทั้งรถเลยยืมเพื่อนมา ยืมมาจริงๆ
คุณเล่น
เต้เราจริงจังไปเปล่า
อะไร
เราจริงจังไปเปล่า
เต้เขาไม่จริงจังกับอะไรหรอกนอกจากนิวคนเดียว
อยากอยู่ด้วยกันตลอดไปเลยได้ไหม
ไม่รู้จริงๆใช่ไหม ว่าฉันนั้นคิดกับเธออย่างไร หรือเพราะฉันเองที่เก่ง
แม่ครับ
ความรู้สึกเก่งเกินไป
หืม brother I พบ I พบดาราเกาหลีคนหนึ่ง เขาไม่ใช่ดาราเกาหลีหรอ อ๋อเขาเป็นแฟนอุ้ย